การพนันคือการชิงทรัพย์ด้วยเกมที่กำหนดขึ้น เจ้ามือสามารถแบ่งทรัพย์เป็นของตนในรูปของตง ส่วนรัฐบาลก็ได้แบ่งทรัพย์ในรูปภาษี การพนันไม่ก่อให้เกิดการผลิตสินค้าและบริการ เป็นเพียงการชิงทรัพย์ที่สูญเสียเวลาและโอกาสในการพัฒนาคนไทย เสียโอกาสในการแข่งขัน การพนันมีสิ่งยั่วคือกิเลสที่ผู้เล่นอยากได้ทรัพย์ของคนอื่นง่ายๆ ถ้าเสียก็อยากได้คืน ถ้าได้ก็อยากจะได้มากขึ้น การพนันก่อให้เกิดอาชญากรรม คนในครอบครัวแตกแยก แย่งชิง จี้ปล้น และฆ่าตัวตาย บ่อนการพนันในสถานบันเทิงครบวงจร จึงเป็นสถานที่ที่รัฐจัดให้เพื่อการชิงทรัพย์ ย่อมมีผู้มีอิทธิพลแย่งชิงผลประโยชน์ มีการฟอกเงิน มีเจ้าพ่อ นักเลงคุม มียาเสพติด สุราและนารี ในสถานที่ดังกล่าว บ่อนการพนันในสถานบันเทิงขนาดใหญ่ ลงทุนแสนล้าน นายทุนขนาดใหญ่ย่อมได้ประโยชน์ ชาวบ้านทั่วไปจะได้อะไร จะได้เรียนรู้และพัฒนาอะไรนอกจากการขายบริการ บ่อนการพนันในสถานบันเทิงขนาดใหญ่ จะดึงคนต่างชาติให้เข้ามาในประเทศมากน้อยแค่ไหน และคนประเภทไหนจะเข้ามาในประเทศของเรา บ่อนการพนันและคาสิโนจึงเป็นอิทธิพลของต่างชาติ ซอฟต์พาวเวอร์ของต่างชาติ ที่จะซึมเข้ามาให้คนไทยเห็นดีเห็นงามกับการชิงทรัพย์ ความโลภที่ได้ทรัพย์อย่างง่ายๆ โดยนโยบายที่รัฐจัดให้ เมื่อบ่อนคาสิโน รัฐจัดให้สำหรับคนระดับบน ชาวบ้านก็จะนิยมเลียนแบบ โดยมีคนจัดตั้งบ่อนในระดับล่างกระจายกันมากขึ้น คณะรัฐมนตรีและคนตระกูลชินวัตร ลองถามตัวเองว่า ถ้าคนในครอบครัว ภรรยา หรือสามีหรือลูก ติดการพนัน ติดยา จะพอใจและดีใจหรือไม่